สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow นะครับ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาเตือนพี่ๆยูทูบเบอร์ที่เพิ่งทำช่องใหม่นะครับ เกี่ยวกับการไปคอมเมนต์ฝากช่อง YouTube ของเรานะครับ ในวิดีโอของท่านอื่นๆนะครับผม มันผิดกฎ YouTube นะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ก็เพื่ออยากจะเตือนพี่ๆนะครับ เนื่องจากว่าทางช่องของผมเนี่ยก็มีหลายๆท่านมาคอมเมนต์ในเชิงนั้นนะครับผมก็เข้าใจนะครับสำหรับเราๆที่เพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆ ก็อยากจะได้ซับเร็วๆนะครับ แต่ว่าการไปคอมเมนต์เพื่อแลกซับอะไรแบบนี้ครับ มันผิดกฎชุมชนของ YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพาทุกท่านไปดูว่ามันผิดกฎยังไงนะครับ ช่องของผมก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์สร้างรายได้นะครับผม แต่ว่าก็อยากจะเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับว่าอย่าไปคอมเมนต์ในลักษณะนั้นนะครับ มันจะทำให้ YouTube เนี่ยปิดกั้นการสร้างรายได้ของเรานะครับ หนักสุดก็อาจจะปิดช่องของเราเลยทีเดียว เราไปดูหลักเกณฑ์ของชุมชน YouTube นะครับผมในเรื่องของการคอมเมนต์ในลักษณะของเชิงแลกซับนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าหลักเกณฑ์ของชุมชนนะครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่หน้าสแปมและพฤติกรรมหลอกลวงนะครับ แล้วก็เข้าไปที่นโยบายเกี่ยวกับสแปม พฤติกรรมหลอกลวงและกลโกงนะครับ เนื่องจากว่าเราไปคอมเมนต์ในลักษณะแลกซับเนี่ย YouTube อาจจะมองว่าเราไปโกงนะครับผมเรื่องของการเพิ่มผู้ติดตามนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปอ่านด้านล่างนะครับผมจะอยู่ที่การสแปมความคิดเห็นนะครับ ก็กดเข้าไปดูครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนของการคอมเมนต์ฝากช่องและกดแลกซับกันเนี่ยครับ จะอยู่ในบริเวณที่ผมวงสีเหลืองไว้นะครับ ในกรณีที่เราไปคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ว่าฝากช่องด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วย กดติดตามให้แล้วติดตามกลับด้วยนะ อะไรพวกนี้มันคือการผิดกฎ YouTube นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะถูกระงับการสร้างรายได้นะครับ และร้ายแรงที่สุดคือช่องของเราอาจจะโดนปิดครับผม ก็ฝากพี่ๆนะครับผม คนที่อยากได้ซับไวๆ ผมก็อยากได้นะครับผม แต่ก็เราอย่าไปคอมเมนต์แบบนี้เลยครับ มันผิดกฎนะครับ และมันจะมีผลกับช่องของเรานะครับ บางคนอาจจะโชคดีที่ไปเจอช่องที่เขาใจดี เขาก็จะกดลบคอมเมนต์ให้เรานะครับ แต่ก็ไม่ได้จะเป็นเสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับการแลกซับเลยนะครับผม